มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่า ของท่านนักบุญมัทธิว บทที่สิบเอ็ด ข้อที่ยี่สิบ ถึงข้อที่ยี่สิบสี่ ความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงตำหนิบรรดาเมืองที่พระองค์ทรงทำอัศจรรย์มากกว่าที่เมืองอื่น เพราะชาวเมืองไม่ยอมกลับใจว่า จงวิบัติเถิดเมืองโคราซิน จงวิบัติเถิดเมืองเบธไซดา เพราะถ้าการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในเจ้าเกิดขึ้นที่เมืองไทระและเมืองไซดอนแล้ว ชาวเมืองเหล่านั้น คงได้นุ่งกระสอบ เอาขี้เถ้าโรยศีรษะ กลับใจเสียนานแล้ว ฉะนั้น เราบอกเจ้าว่า ในวันพิพากษา เมืองไทระและเมืองไซดอน จะได้รับโทษเบากว่าเจ้า ส่วนเจ้าเมืองคาเปอรนาอุม เจ้ายกตนขึ้นถึงฟ้าเทียวหรือ ตรงกันข้ามเจ้าจะตกลงไปถึงแดนผู้ตาย เพราะว่า ถ้าการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในเจ้าเกิดขึ้นที่เมืองโสโดมแล้ว เมืองโสโดมก็คงจะอยู่จนถึงวันนี้ ฉะนั้น เราบอกเจ้าว่า ในวันพิพากษา เมืองโสโดมจะได้รับโทษเบากว่าเจ้า คุณผู้ฟังครับจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิววันนี้ ไทระไซดอนและโสโดมเป็นเมืองโบราณและนอกจากเป็นเมืองเก่าแก่เมืองโบราณแล้วยังมีชื่อเสียงที่ฉาวโฉ่มานานในด้านความชั่วร้ายแต่ละเมืองก็ถูกพระเจ้าลงโทษเพราะความชั่วร้ายของตน ชาวเมืองเวสไซดา ชาวเมืองโคราซินและคาเปอรนาอุม ได้เห็นพระเยซูเจ้ากับตา ถึงกระนั้นพวกเขาก็ดื้อด้าน ไม่ยอมสำนึกในความผิดบาปและไม่ยอมกลับใจเชื่อในพระองค์ วันนี้พระเยซูเจ้าตรัสว่า หากบางเมืองที่ชั่วที่สุดในโลก ได้เห็นพระองค์ ก็คงจะกลับใจเสียใหม่ เนื่องจากเบธไซดา โคราซินและคาเปอรนาอุม เห็นพระเยซูเจ้าแล้วกลับไม่ยอมเชื่อ พวกเขาจะต้องรับโทษทัณฑ์หนักหนาสาหัสกว่าเมืองชั่วร้ายที่ไม่เห็นพระเยซูเจ้า เช่นเดียวกันคุณผู้ฟังครับ เมืองและชนชาติต่างๆซึ่งมีคริสตชนอยู่ทุกย่าน และมีพระวรสารอยู่ทุกบ้านเช่นเดียวกัน สิ่งเหล่านี้จะไม่มีข้อแม้ หรือไม่มีข้อแก้ตัวในวันพิพากษา หากพวกเขาไม่ยอมสำนึกในความผิดบาปและกลับใจเชื่อ จงวิบัติเถิดเมืองโคราซิน จงวิบัติเถิดเมืองเบธไซดา เพราะถ้าการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในเจ้า เกิดขึ้นที่เมืองไทระและเมืองไซดอนแล้ว เมืองโสโดม ก็คงจะอยู่จนถึงวันนี้ ฉะนั้นเราบอกเจ้าว่า ในวันพิพากษา เมืองโสโดมจะได้รับโทษ เบากว่าเจ้า ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพร และสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ